อ่ามาเลเซียกับบรูไนเขาก็จะพูดว่า Selamat datang ใกล้เคียงกับประเทศอินโดนีเซียก็คือ Selamat siang นะครับ ต่อไปประเทศที่ห้า สิงคโปร์ ยกมือนะครับ ประเทศที่ห้าสิงคโปร์เขาจะพูดว่า หนีเห่า หนีเห่า ห้ามแปลกลับ ห้ามแปลกลับยังหัวเราะอีก รู้นะกำลังคิดอะไรอยู่ หนีเห่าแปลว่าเห่าหนี <laughs> อ่าประเทศที่หก เวียดนาม ภาษาเวียดนามสวัสดีเขาจะพูดว่า ซินเจ้า ซินเจ้า แป๊บเดียวเรียนได้หกประเทศแล้วเห็นไหม อีกสองปีข้างหน้าท่านต้องพูดได้หมดเลยสิบประเทศคำว่าสวัสดี เพราะอีกสองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดประเทศไทยทุกประเทศจะเป็นสมาชิกร่วมกันประเทศที่เจ็ด ลาว เมื่อวานไปเที่ยวมาสังเกตไหมมั้งเปล่าเขาพูดอะไรกัน เออสบายดีเก่งจังไรเอ๊ะเก่งจังเลย นะครับ สบายดีภาษาลาวเขาพูดว่าสบายดี ประเทศที่แปด พม่า เพชรบูรณ์มีชาวพม่าอาศัยอยู่ไหม มีไหมเออท่านไม่รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นพม่าหรือไม่พม่าวันหนึ่งเดินสวนเข้าสงสัยเราก็ส่งภาษาสวัสดีกับเขาเขาเขาก็จะยิ้มและตอบกลับมาภาษาพม่าสวัสดีก็คือคำว่า มิงกะลาบา มิงกะลาบา ไม่ใช่พอเจอพม่าเดินมาปุ๊บยิงกระบาลมึงว่ะ มิงกะลาบาแปลว่าสวัสดี ประเทศที่เก้า กัมพูชา เพชรบูรณ์มีไหมกัมพูชา มีไหมเออวันหลังเจอเขาเจอหน้าเขาเราก็พูดภาษา กัมพูชามั่งคำสวัสดีของกัมพูชาก็คือคำว่า สัวสเด หรือสัวสเด สัวสเด และประเทศสุดท้าย ใครตอบไม่ได้หัวชนฝาสิบที ไทยจะพูดว่า ไทยจะพูดว่า อ่าสวัสดีงั้นมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกันปรบมือด้วยอ่ะเธอกับฉัน ต้องหวัดดีอ่ะสวัสดี วันนี้เรามาพบกันเธอกับฉัน พบกันสวัสดี สวัสดีครับ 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 อ่าต่อไปนี้ ผมจะเดินไปสุ่มใครก็แล้วแต่ ผมพูดหนึ่งประเทศประเทศใดก็แล้วแต่ ห้ามตอบกลับมาเป็นภาษาของประเทศไทย ให้ท่านจำไว้หนึ่งหนึ่งประเทศนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปนะ ให้ท่านจำมาหนึ่งประเทศนะ สุ่ม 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 หนีเห่า
Xin chào.
นี่สินเจ้าโอเค มาทางนี้บ้าง กูมุสตะกะ
สัวสะเด
นี่ได้แล้ว มิงกะลาบา
มาครับ สำบายดี
สลมัดดาตัง ลาวเอาสบายดี ตอบได้อย่างเดียวลาวเพราะผมเป็นลาวอัพโหลดเลย ท่านอย่าทิ้งนะครับ เก็บกระดาษใบนี้ไปแล้วกลับไปบ้านถ้ามีลูกหลานที่เขาสามารถพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้พิมพ์ตัวโตๆแปะไว้ที่ประตูข้างฝาก่อนออกจากบ้านแล้ววันนี้พูดกลับเลยว่าวันนี้ฉันจะพูดภาษาอินโดนีเซียเจอใครก็แล้วแต่เราจะพูดภาษาอินโดนีเซียสองปี สิบประเทศท่านพูดได้หมดเลย นะครับ อันนั้นกลับมานี่อีกครั้งหนึ่งอินโดนีเซียสวัสดีจะพูดว่า จะพูดว่า อ่าใครจดไม่ทันจดนะครับ Selamat siang ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ฟิลิปปินส์จะพูดว่า ฟิลิปปินส์จะพูดว่า Kumusta ka Kumusta ka ฟิลิปปินส์ก็จะพูดว่า Kumusta ka มาเลเซียและบรูไนจะพูดว่า อ่ามาเลเซียกับบรูไนภาษาเดียวกันจะพูดว่า Selamat datang Selamat datang สิงคโปร์ เสียงดังเชีย สิงคโปร์พูดว่า หนีเห่าห้ามแปลกลับ เวียดนาม เวียดนาม เวียดนามจะพูดคำว่า Xin chào ลาว ลาว สบายดีนะครับพม่า พม่า มิงกะลาบา กัมพูชา อาสัวสเดหรือสัวสเดกัมพูชา สัวสเดไทย ปรบมือกับตัวเองเห็นไหมครับแป๊บเดียวท่านได้แล้วสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นกระดาษแผ่นนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมท่านจดไว้และเก็บเอาไว้นะครับ
สำหรับกิจกรรมการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งดำเนินการโดยฝ่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนการเคหะแห่งชาตินั้น ก็ได้มีการจัดการอบรมนะคะให้กับผู้เข้าร่วมอบรม แล้วก็ตัวแทนจากชุมชนต่างๆ มาแล้วหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าสำหรับในรุ่นนี้นะคะเรียกว่าเป็นโอกาสดีคุณผู้ชมค่ะที่รายการของเราได้ทำการเข้าไปบันทึกภาพนะคะแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศกันแบบเต็มอิ่มเลยละค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เต็มไปด้วยสีสันของความสนุกสนานค่ะเพราะว่าวิทยากรคนเก่งนะคะที่ให้เกียรติมาให้การอบรมกับเราในครั้งนี้ เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอบรมอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าเขาใช้เทคนิคนะคะในการอบรมนะคะโดยการผนวกความรู้นะคะเข้ากับความสนุกสนานแล้วก็เสริมสร้างโอกาสนะคะให้กับผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยได้รู้สึกถึงความมีส่วนร่วม จึงทำให้กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นไปอย่างราบรื่นสนุกสนานแล้วก็เต็มไปด้วยสีสันเลยละค่ะ
ขอมือชาวเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง โอเค ใครเป็นชาวเพชรบูรณ์ ร้องเพลงนี้ให้ผมฟังหน่อย ผมเป็นคนสมุทรปราการ ผมร้องเพลงเพชรบูรณ์ได้ อ่ะมาร้องเพลงเพชรบูรณ์กันหน่อย ปรบมือตามจังหวะไปด้วยนะครับ ใครร้องไม่ได้อาย โอ้เธอเนินสไล เป็นภาพประทับดวงใจละเมียดละไมและอ่อนละมุน นี่คือเสน่ห์แห่งเพชร มีสิ่งแวดล้อมพร้อมมูลสมบูรณ์ด้วยวนาลี เขาคอ เขายอดเสียดฟ้าลาวันยังต้องแสงจันทร์สวยเด่นเป็นสี น้ำหนาวเย็นฉ่ำ ป่าสัก หล่อเลี้ยงชีวีไม่มีสิ้นสุดหวานมะขาม ทั่วถิ่นสยามแดนแห่งสาวงามคือเพชรบูรณ์ไม่เคยเห็นใครงามกว่า
ไม่เคยเห็นใครงาม
จริงหนาแม่คุณ
จริงนะแม่คุณ
ฉันเทิดฉันทูล แม่เพชรในไพร
ในไพร
จอดแล้วใจฉัน
จอดแล้วใจฉัน
ร่อนเร่
หารักมานาน
จงโปรดให้ทางรักหน่อยได้ ฉันคนหลงทางจากเพชรจากแคว้นแดนไกล
คนหลงทางจากแคว้นแดนไกลโปรดเถิดถนอมดวงใจ
จะขอยอมตายอยู่แทบรักเธอ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้เลยค่ะ ก็คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมดีๆ ที่แนนและทีมงานนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ แต่ว่าในครั้งหน้านะคะ ถ้ามีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกเมื่อไหร่ แนนสัญญาเลยค่ะว่าจะต้องนำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของแนนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ